สวัสดีครับผมมีกิจกรรมใหม่มาคืนนี้นะครับรวมพลเหล่าจักรกลกลับมาแล้วนะครับเป็นเซตผู้หญิงแล้วก็เซตผู้ชายอันนี้เท่ดีนะครับกิจกรรมจะเป็นยังไงเดี๋ยว เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับอย่าลืมนะครับ ผมสตรีมใน Facebook แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับที่ไว้สตรีม ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม กิจกรรมจะอยู่ตรงนี้นะครับกิจกรรมจะอยู่ตรง Lucky Royale แล้วก็โอ้โหเราสามารถแลกเปลี่ยนได้เหรอ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับมันไม่มีอะไรให้แลกเลยใช่หรือเปล่า เฮ้ยมีโทเค็นให้แลกอยู่ครับเราสามารถเอาโทเค็นที่เป็นรูปฟันเฟืองเครื่องจักรเอาไปแลกได้นะครับผม อันนี้เป็นชุดผู้ชายที่เคยแจกฟรีในเซิร์ฟต่างประเทศนะครับ แล้วก็ของรางวัลใหญ่ๆจะมีชุดนี้นะครับผม มีไอพ่นด้านหลังด้วยเขาเรียกว่า ท่อเจ็ตท่อเจ็ต แล้วก็ชุดนี้นะครับชุดนี้ทรงผมมันสวยมากเลยนะครับแต่ว่านี่แหละ มันสวยมากมันเป็นหน้าม้านะครับผมตรงนี้มันเป็นหน้าม้าผมไม่อยากให้มันเป็นหน้าม้าเลย <laughs> มันไม่ค่อยสวยอันนี้แต่อันนี้สวยจริงนะครับอันนี้สวยจริง600เพชรสำหรับ11ครั้ง60เพชรสำหรับ1ครั้งนะครับผม ชุดนี้มาใหม่แอดมิน โทเค็นเราสามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้ที่ ปฏิทินตรงด้านขวาตรงนี้นะครับ40โทเค็นเราสามารถใช้นี้ได้ผมว่าชุดนี้แม่งเป็นชุดไฮไลท์แน่ๆเลยดูทรงแล้ว ผมว่าชุดนี้ได้โดนเป็นทรงชุดไฮไลท์แน่ๆเลย นี่อันนี้เป็นชุดผู้ชายครับ40โทเค็น เท่เท่เท่มากเท่มากอันนี้ใช้50โทเค็นครับผม สมมติว่าถ้าเรา กด60มันได้11ครั้ง600ถ้าตีเป็น1อันนะได้ ประมาณ 3,000 เพชรนะครับ ถ้าตีกลมๆนะ 3,000 เพชร ตีกลมๆคือ 3,000 เพชรครับสำหรับชุดนี้ แล้วก็ นี่ แต่ถ้าเป็นชุดนี้ก็ลดมานิดนึงประมาณ 2,000 <laughs> ชุดนี้ก็ลดลงมาประมาณ 2,000 นะมีของให้แลกเยอะแยะเลยนะครับมีกล่อง skin ปืนด้วยสำหรับ1โทเค็นนะครับผมรู้สึกว่าชุดมันก็สวยดีนะ แต่ผมรู้สึกถูกใจชุดนี้ว่ะ กางเกงผู้หญิงนะครับน่ารักกางเกงผู้หญิงสวยมากเลย เสื้อก็เท่ ก็ตามนี้เลยครับผมอย่าลืมไป สุ่มกันนะครับอยู่ใน Lucky Royale นี่ชุดนี้เลยชุดนี้เลยโคตรเท่น้องๆครับผมกิจกรรมใหม่คืนนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามใน Facebook แล้วก็ ใน YouTube กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เรามาสุ่มคอมเมนต์กันดีกว่านะครับวันนี้คลิปก่อนมีแค่13คอมเมนต์เองนะครับ คอมเมนต์แรกแบบไวๆจะเป็นของ ฟิลิกโอ้ยไม่ได้ฟิลิกนานแล้วเนี่ยอีคอมเมนต์แรกโคตรเท่ปกตินี้ได้ฟิลิกเก็บทุกคลิปเลยครับ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรแล้วก็คนที่2จากโฟน โชป๊อปนะครับผมจริงๆมันอ่านว่าน่าช็อปโอพีอะไรสักอย่างยังไม่นอนกันนะอีกเหรอ ยังไม่ได้นอนนะครับใครเขานอนกันมาแล้วก็ สุดท้ายจากน้องแม่โตะนะครับคอมเมนต์ว่าเมา โมอีกแล้ว